ขนมงาอ่อนใบเตยสูตรนี้อร่อยมาก อร่อยตะโกน หอมใบเตยสุดๆ สูตรนี้ไม่หวานมากนะคะ ไปลงมือทำกันเลยค่ะ เราจะนำงาขาวมาคั่วก่อนนะคะ คั่วเสร็จแล้วก็พักไว้ค่ะ เกลือเล็กน้อย น้ำตาล สี่ ช้อนโต๊ะ กะทิ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน เข้ากันแล้วใส่น้ำใบเตยเข้มข้นลงไป ห้าสิบมิลลิลิตร คนให้เข้ากัน เข้ากันแล้วใส่แป้งข้าวเหนียวลงไป สิบห้า ช้อนโต๊ะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีแล้วก็ใส่น้ำมันลงไป หนึ่ง ช้อนโต๊ะ แล้วก็คนทั้งหมดให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ เข้ากันดีแล้วไปเตรียมตั้งเตาได้เลย วันนี้ใช้เป็นกระทะอีโควินใบนี้นะคะ กระทะใบนี้ไม่ติดกระทะเลย เหมาะมากๆสำหรับกวนขนมวันนี้ค่ะ เราจะใช้เป็นไฟอ่อนนะคะ กวนไปเรื่อยๆค่ะ ใช้เวลาไม่นาน เขาจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยแบบนี้ มาถูกทางแล้วค่ะ ยาวไป สีเขาจะเข้มขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วเนื้อขนมก็จะใสขึ้นเรื่อยๆค่ะ ได้ประมาณนี้ใช้ได้แล้วนะคะ ปิดเตาได้เลย แล้วก็นำงาคั่วของเราค่ะ มาโรยได้เลย เราจะโรยตอนร้อนนะคะ อย่าโรยตอนเย็นนะ ถ้าโรยตอนเย็นแล้วเนี่ยเขาจะไม่ติดงานะคะ โรยเสร็จก็พักไว้ให้เย็นค่ะ ก่อนนำมาตัดจะตัดง่ายขึ้น เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อร่อยมากๆ หอมใบเตยสุดๆ เพื่อนๆคนไหนชอบกินขนมงาอ่อนนะคะ ทำเลยอร่อยมาก